สวัสดีค่ะทุกท่านเจอกันตอนดึกค่ะ วันนี้เก๋มารีวิวการแก้ปัญหายุงให้วัวให้ทุกท่านได้ อ่า ดูได้เห็นด้วยกันนะคะ ว่าที่เก๋ได้ทดลองแก้ปัญหามาสามแบบนะคะ แบบไหนดีที่สุดค่ะทุกท่าน ดูน้องวัวนะคะ สามทุ่มยังไม่ได้นอนนะคะ เนื่องจากว่ายุงเยอะมากค่ะ อ่าการแก้ปัญหาตัวที่หนึ่งของเก๋ก็คือ ใช้หลอดไฟไล่ยุงนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ แล้วก็เก๋ก็ได้ ใช้ ควันไล่ยุงค่ะทุกท่าน การใช้ควันไล่ยุงได้ผล ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าก็ช่วยน้องยุงได้ ใน ระดับหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ลมนะคะ ลมไม่มาทิศทางของน้องวัว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้จุดควันนะคะ แต่ว่า ทิศทางลมไปที่อื่นค่ะ ก็เลยทำให้น้องวัวนะคะ นอนไม่ได้ค่ะทุกท่านคะ นี่คือการแก้ปัญหา การไล่ยุงด้วย ควันไฟนะคะ สามารถช่วยได้ก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกท่าน ยุงจะหนีควันไปอยู่ด้านบนนะคะ บนหลังคาไปเกาะด้านบน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ควันหมดค่ะ ยุงก็จะบินลงมาหาน้องวัวเช่นเดิมค่ะ วันนี้ค่ะ เก๋มีแบบรูปแบบที่สามนะคะ ให้ทุกท่านได้ มาดูกันค่ะ นั่นก็คือ การกางมุ้งให้วัวค่ะ อ่าคอกวัวของเก๋จะมีสองรูปแบบนะคะ คือ รูปแบบเปิดโล่งนะคะ ตัวนี้ เป็นแบบเปิดโล่ง ส่วนฝั่งนี้ค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ เป็นแบบ กางมุ้งนะคะ ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นภาพ ข้อแตกต่างเปรียบเทียบระหว่างสองคอกแบบ กางมุ้งกับแบบไม่กางมุ้งค่ะ น้องวัวที่อยู่ ในคอกกางมุ้งนะคะ ทุกท่าน จะยืนนิ่งค่ะ ไม่ได้ดิ้นดุกดิกเลยนะคะ ทุกท่านสังเกตเห็นว่า มียุงมาเกาะด้านนอกนะคะ เข้าไปไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ สามารถช่วยน้องวัวได้เยอะค่ะ ทุกท่านค่ะแบบกางมุ้งค่ะ ถามว่าแบบกางมุ้งช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะคะ ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกท่าน ที่ทำมาทั้งสามรูปแบบนี้ไม่มีอันไหนที่แก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จะมีช่องว่างนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ ยุงก็จะบินเข้าไปได้นะคะนี่ แต่ถามว่าเขาเข้าบินไปได้หมดไหม ก็ยังไม่หมดนะคะ นี่เขาก็ยังหาช่องว่างอยู่นะคะ กว่าเขาจะหาช่องว่างเจอก็นานพอสมควรนะคะ ก็ช่วยยืดเวลาในการบินเข้าไปหาน้องวัวได้เยอะเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาด้านล่างถ้าเราปิดไม่ดีนะคะ แล้วก็ด้านบนที่เป็นหลังคาค่ะ ถ้าเราปิดช่องสังกะสีหรือรอยต่อของไม้นะคะ ของคอกวัวไม่ดีไม่สนิท ยุงก็จะเข้าไปได้ค่ะทุกท่าน ตัวนี้เก๋ใช้วิธีถมเลยนะคะ ด้านล่าง ส่วนด้านบนก็ยังมีช่องโหว่อยู่นิดหน่อยค่ะ ก็ทำให้ยุงเล็ดลอดเข้าไปได้ ก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาคือการฆ่าตอนเช้าเอาวัวออกแล้วก็ฆ่าด้วยผงซักฟอกค่ะ ซึ่งเก๋ก็ได้บอกวิธีไปแล้วนะคะ ตัวนี้สิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นได้ดูก็คือน้องวัวนะคะ ที่อยู่ในคอกกางมุ้งค่ะทุกท่าน นี่นะคะ ไม่ได้ดิ้นดุกดิกเลย สบายนะคะ ที่จริงตัวนี้น้องวัวเขาได้นอนแล้วนะคะ วัวตัวนี้นอนแล้ว แต่ว่าเก๋มาบันทึกภาพ เขาได้ยินเสียงเขาก็เลยลุกขึ้นค่ะ ที่จริงเขานอนเฉยเลยนะคะนี่ แต่ข้อแตกต่างกับคอกทางฝั่งขวามือค่ะ สาม สามตัวนี้ค่ะทุกท่าน นี่ไอ้เจ้าตัวเล็กค่ะ ไม่ได้นอนเลยนะคะ เนี่ยตัวผอมแล้วนี่ยุงเยอะค่ะ ช่วงนี้ฝน ฝนเยอะน้ำมานะคะ ยุงก็วางไข่ค่ะ ยุงค่อนข้างเยอะค่ะ ตอนนี้สามตัวแม่ลูกนะคะ ดิ้นดุกดิกค่ะนี่ค่ะทุกท่าน ไม่ได้นอนเลยนะคะ วันนี้ที่เก๋เอามาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้เห็นว่าการแก้ปัญหาสามอย่างนี้นะคะ จากที่ได้ทดลองมาหลอดไฟไม่ได้ช่วยเลยนะคะ ยุงมาเต็มค่ะ แล้วก็ควัน การจุดควันไล่ก็ได้ผลนะคะ ได้ผลระดับหนึ่งสำหรับท่านไหนที่เป็นคอกวัว แบบเปิดโล่งแบบนี้นะคะ ที่ยังไม่พร้อมหรือยังไม่มีต้นทุนนะคะ ในการกางมุ้งค่ะ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ทิศทางลมไม่แน่นอนนะคะ ไม่พัดมาหาน้องวัว ก็จะทำให้ยุงบินมาที่คอกวัวได้เช่นเดิมค่ะทุกท่านคะสำหรับวันนี้ค่ะ เก๋ก็เลยจะแนะนำนะคะ ให้ทุกท่านค่ะทำคอกวัวแบบกางมุ้งนะคะ นี่คือคอกวัวแบบกางมุ้งของเก๋ค่ะ ซึ่งความกว้างอยู่ที่ประมาณนะคะ อ่าห้าเมตรค่ะ ห้าคูณห้านะคะ ทุกท่านคะ จะประมาณห้าคูณห้านะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเป็นคอกไม้ ธรรมดา แล้วใช้ ตาข่ายนะคะ ใช้มุ้งตาข่ายตาข่ายฟ้าค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ล้อมรอบ นะคะ นี่ทุกท่านดูนะคะ ยุงเข้าไปไม่ได้ค่ะ อยู่ด้านนอกนะคะ ช่วยน้องวัวได้เยอะค่ะ ก็ขอแนะนำให้ทุกท่านทำนะคะ ตัวนี้ห้าคูณห้า ต้นทุนที่เก๋ซื้อมาก็อยู่ที่ ประมาณแปดร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็น คอกวัวที่ทำมาแล้วหนึ่งปีนะคะ ประมาณแปดร้อยบาท แต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้ตาข่ายทั้งหมดนะคะ มีเหลือไปใช้อย่างอื่นด้วยค่ะ ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย นี่ค่ะ วันนี้ค่ะทุกท่านคะ ก็เลยเปรียบเทียบให้เห็น ทั้งสามรูปแบบในวันนี้ค่ะ เผื่อเป็นประโยชน์ต่อ อ่าพี่น้องที่เจอปัญหายุงให้วัวค่ะ เก๋ขอแนะนำนะคะ ให้กางมุ้งให้น้องวัว ถ้าทุกท่านมีความพร้อมนะคะ หรือว่ามีต้นทุนค่ะ จะดีที่สุดค่ะทุกท่านคะ จากที่ทดลองทำมาหลายๆรูปแบบค่ะ กางมุ้งให้วัว ได้ผลดีที่สุดค่ะทุกท่าน ค่ะ ต้นทุนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็อยู่ที่ไม่เกินพันค่ะ หลักพันที่จริงคอกนี้จะอยู่ได้สองตัวนะคะ แต่ว่าเก๋อยู่ตัวเดียวเนื่องจากว่า อ่ะวัวเขาไม่สามัคคีกันนิดหน่อยค่ะ ก็จะ ดื้อนิดนึงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลยต้องจับแยกออกมาค่ะ แต่ตามหลักแล้วที่จริงคอกนั้นห้าคูณห้าจะอยู่ได้ที่สองตัวค่ะ ก็จะไม่โดนยุงกัดทั้งสองตัวนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะ เก๋ก็ขอรีวิวนะคะ การแก้ปัญหา ยุงให้วัว ไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณานะคะ ว่าแบบไหนดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีแบบไหนแก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าเราจะพยายามนะคะ หาวิธีช่วยกันค่ะทุกท่านค่ะ ท่านไหนมีวิธีที่ดีกว่านะคะ ก็ ให้แนะนำกลับมาด้วยนะคะ ตอนนี้ แก้ปัญหามาสามอย่างนะคะ ยังไม่มีตัวไหนที่ สามารถแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอเคค่ะทุกท่านคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นระหว่าง การแก้ปัญหาสาม สามอย่างนะคะ ระหว่างหลอดไฟ จุดควันไล่ยุงนะคะ แล้วก็แบบกางมุ้งค่ะ วันนี้เก๋ขอแนะนำเป็นกางมุ้ง เพราะว่าจะทำให้ปลอดภัยต่อน้องวัวนะคะ นอนสบายนะคะ แล้วก็โตเร็ว อีกอย่างหนึ่งก็คือจะไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบหายใจนะคะ ถ้าเราจุดควันอาจจะทำให้น้องวัวมีปัญหาเรื่องระบบหายใจ อันตรายต่อปอด ได้ด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็อาศัยอยู่กับวัว เราก็จะอันตรายด้วยนะคะ แต่ถามว่าทำไมแนะนำให้ จุดควันล่ะ ในเมื่อมันอันตราย ก็ แนะนำไปก็เนื่องจากว่า ความพร้อมบางท่านอาจจะยังไม่มีนะคะ ซึ่ง ความพร้อมของแต่ละพื้นที่จะแตกกันนะคะ ในเรื่องของต้นทุนด้วย แล้วก็ในเรื่องของ ลักษณะโรงเรือนด้วยค่ะทุกท่าน ก็เลยทำนำเสนอได้หลายรูปแบบให้ ได้รับทราบกันนะคะ อย่างเช่นของเก๋ก็ยังเป็นคอกวัวสองรูปแบบอยู่ค่ะ โอเคค่ะทุกท่านวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพอจะมีทุนนะคะ ไม่อยากเห็นสภาพน้องวัวเป็นแบบนี้ ดิ้นดุกดิกนะคะ ไม่ได้นอนแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเสียสละทุนนิดนึงนะคะ กางวุ้งกางมุ้งให้น้องวัวค่ะ จะดีที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านคะยุงเยอะมากค่ะ นอนหลับฝันดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ